สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Daily Brief M Story อีกครั้ง วันนี้ผมมีเรื่องเล่าสั้นๆ แต่ทรงพลัง ที่เกี่ยวกับความสำเร็จและการพัฒนาตัวเอง เรื่องนี้จะทำให้คุณมองเห็นว่าการลงมือทำซ้ำๆสำคัญกว่าการคิดให้สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก บทนำเรื่องนิทานช่างปั้นหม้อ ครั้งหนึ่งในชั้นเรียนศิลปะ มีอาจารย์สอนปั้นหม้อ อาจารย์แบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรก คุณต้องทำหม้อเพียงใบเดียว แต่ต้องสวยที่สุดสมบูรณ์ที่สุด กลุ่มที่ 2 หน้าที่ของคุณคือปั้นหม้อให้ได้มากที่สุด ปริมาณสำคัญกว่าคุณภาพ หลายคนคิดว่ากลุ่มที่ทำหม้อใบเดียวดีที่สุดจะเก่งที่สุด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม กลุ่มแรกใช้เวลาทั้งเทอมอยู่กับการคิด วางแผนและปรับแก้เพียงครั้งสองครั้ง กลุ่มที่ 2 ทำซ้ำๆทุกวัน เจอข้อผิดพลาด เรียนรู้และพัฒนาไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์สุดท้ายหม้อที่ดีที่สุดกลับมาจากกลุ่มที่เน้นปริมาณ ไม่ใช่กลุ่มที่เน้นความสมบูรณ์แบบ จริงๆ แล้วมันเชื่อมโยงกับจิตวิทยา นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นักจิตวิทยาการเรียนรู้เรียกสิ่งนี้ว่า learning by doing หรืออีกชื่อหนึ่งคือ incremental practice การฝึกฝนแบบก้าวเล็กๆ ซ้ำๆ สมองของเราเรียนรู้ได้ดีจากการลงมือทำจริง มากกว่าการคิดเพียงอย่างเดียว ทุกความผิดพลาดเป็นข้อมูลสำหรับปรับปรุง และทุกความสำเร็จเล็กๆ เป็นเชื้อเพลิงให้เราทำต่อไป ในชีวิตจริง นักเขียนชื่อดังอย่างเช่นสตีเวนคิง พวกเขาไม่ได้เริ่มต้นหนังสือที่เขาเขียนด้วยหนังสือ bestseller พวกเราเริ่มจากบทความสั้นๆ หรือบันทึกส่วนตัว ฝึกซ้ำๆจนเทคนิคการเล่าเรื่อง และการเรียบเรียงภาษากลายเป็นธรรมชาติ หรือยูทูบเบอร์วิดีโอแรกไม่ได้เป๊ะที่สุด ทำหลายสิบหลายร้อยตอน ฝีมือการตัดต่อ การพูด การสื่อสารค่อยๆดีขึ้น ผลลัพธ์ คนติดตามเพิ่มและ engagement สูงขึ้น หรือนักกีฬา ซ้อมซ้ำๆ แม้จะยังทำท่าผิดอยู่ พอซ้ำไปซ้ำมากล้ามเนื้อจำ ทักษะพัฒนาขึ้น การทำซ้ำสำคัญกว่าการคิดทฤษฎีอย่างเดียว ซึ่งบทเรียนสำคัญ คุณภาพไม่ได้เกิดจากการคิดหาวิธีที่ดีที่สุดตั้งแต่แรก คุณภาพเกิดจากการลงมือทำจริงซ้ำๆ และเรียนรู้จากข้อผิดพลาด อย่ากลัวที่จะเริ่ม แม้งานแรกจะไม่ดีพอ อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อม ใช้พลังของปริมาณเพื่อพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้เราเป็นนักคิดที่เพ้อฝัน หรือนักลงมือทำกันล่ะ วันนี้ผมอยากให้คุณลองทำ3ขั้นตอนนี้ 1. เลือกงานที่อยากเก่งขึ้น เขียน present วาดรูป ทำอาหาร ออกกำลังกาย 2. ตั้งเป้าหมายปริมาณ ทำวันละ 1-5 ครั้งตามความเหมาะสม อย่ากังวลว่าผลงานแรกจะไม่สมบูรณ์แบบ 3. จดบันทึกความก้าวหน้า แค่สั้นๆ เช่น วันนี้ทำไป2รอบ เรียนรู้อะไรบ้าง เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเห็นพัฒนาการชัดเจน เทคนิคเสริม คุณอย่าลืมการประเมินแบบสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำแบบทิ้งทิ้งขว้างๆ ไม่สนใจผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเลย เพราะว่าการประเมินจะทำให้รู้ว่าทุกๆ ครั้งที่เราลงมือทำซ้ำๆ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง Reflective Practice หลังจากทำงานเสร็จแต่ละรอบ หยุดสัก 1-2 นาที ถามตัวเอง สิ่งไหนได้ผล สิ่งไหนต้องปรับปรุง ทำแบบนี้ต่อเนื่อง 2-3 สัปดาห์ ความสามารถของคุณจะพัฒนาชัดเจน ลองมาดู Case Study เรามาดูCal Newport นักเขียนและนักวิชาการชื่อดัง เขาเน้น Deep Work การทำงานแบบไม่มีสิ่งรบกวน ทำงานซ้ำๆ และตั้งเป้าหมายปริมาณเพื่อพัฒนา skill ผลลัพธ์คือเขาได้หนังสือและผลงานวิชาการที่ทรงพลัง นี่แสดงให้เห็นว่าแนวคิดปริมาณนำไปสู่คุณภาพ ใช้ได้จริงในโลกมืออาชีพ ลองถามตัวเอง คุณมีงานใดที่กลัวเริ่ม เพราะอยากให้สมบูรณ์แบบ ถ้าคุณลงมือทำซ้ำๆ จะเกิดอะไรขึ้น คุณสามารถเริ่มต้นได้วันนี้เลยไหม แชร์คำตอบไว้ในคอมเมนต์ แล้วเรามาพูดคุยกันครับ สุดท้ายผมอยากจะบอกกับคุณว่าทำเยอะ เรียนรู้เยอะ คุณภาพตามมา การลงมือทำจริง ๆสำคัญกว่าการคิดเพียงอย่างเดียว เริ่มวันนี้ไม่ต้องรอให้พร้อมที่สุด ขอให้คุณใช้พลังของปริมาณในการพัฒนาตัวเอง แล้วคุณจะเห็นความสำเร็จทีละขั้น แล้วพบกันใหม่ใน The Daily Brief Brief เดียว พร้อมลุย